ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปสำหรับใครนะครับที่อยากใช้โค้ดส่วนลดเติมเกมเศรษฐี 2 Call of ROV Free Fire แล้วก็ Roblox นะทุกคนผมได้ทำคลิปสอนเพื่อนเติมไปแล้วนะใต้ล่างคลิปย้อนไปดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่ได้รับโค้ดส่วนลดไปได้ดูวิธีการเติมใต้ล่างคลิปได้นะ หวัดดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนรับโค้ดเติมเกมฟรีนะเข้า TrueMoney Wallet ของเรานะสำหรับใครที่เติมผ่าน TrueMoney Wallet บ่อยๆ แล้วก็ยังไม่ได้รับโค้ดส่วนลดนะครับรีบรับด่วนเลยนะรับได้ทุกเดือนนะฮะเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนประจำเดือนกรกฎาคมนะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับรีบรับด่วนนะมาดูกันนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่ TrueMoney Wallet นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนที่เพื่อนๆจะไปทำการรับนะซึ่งตัวนี้นะครับรับได้เฉพาะ Android นะส่วน iOS นะครับเป็นระบบปิดนะครับไม่สามารถทำการรับได้แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้บัญชีนะครับล็อกอินผ่าน Android นะครับสามารถรับได้แล้วก็สามารถซื้อได้นั่นเองนะมาดูการให้เพื่อนๆสังเกตอีโมจิสีฟ้าๆตรงนี้ทางด้านขวามือนะอีโมจิด้านข้าง Google Play นะตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นการรับนั่นเองหลังจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนสังเกตเดี๋ยวเลื่อนลงมาด้านล่างนะนี่เลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยหลังจากนั้นนะครับจะโผล่แบบนี้ขึ้นมานะครับจะมีคูปองนะครับจำนวนเท่าไหร่2บาทนะอยู่ที่1บาทแบบนี้แล้วก็ Google Pay จำนวน30บาทแล้วก็ Google Pay จำนวน20บาทจำนวน1บาทตัวนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะให้เพื่อนๆเลือกเป็นตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะเกมนี้นะทุกคนที่เพื่อนๆจะทำการเติมนะครับเม้นใต้ล่างคลิปได้นะเผื่อใครที่เติมไม่เป็นเฮ้ยพี่สอนเติมหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้เกมนั่นเกมนี่นะทุกคนอยากให้ผมสอนเพื่อนๆเติมนะทุกคนเม้นใต้ล่างคลิปได้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเติมเกมอะไรเหมือนกันนะซึ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวคิดออกเมื่อไหร่เดี๋ยวทำคลิปอีกทีหรืออยากให้ผมเติมเกมอะไรก็เม้นใต้ล่างคลิปได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเกมก็ได้เป็นแอปก็สามารถเติมได้เช่นกันนะตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องมีเงินก่อนนะครับถึงจะสามารถซื้อได้นะครับจำนวน1บาทนะครับซื้อได้เดือนละครั้งเท่านั้นเงื่อนไขในการเติมนะครับรับโค้ดส่วนลดจำนวน20บาทเมื่อซื้อสินค้าใน Play Store นะทุกคนหรือ Google Play นั่นเองนะจำนวน21บาทขึ้นไปนะครับถ้าเพื่อนๆทำการรับโค้ดนี้นะจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่31วันนะทุกคนหรือจนถึงวันที่31กรกฎาคมนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากรับนะทุกคนรีบรับด่วนนะ1สิทธิ์ต่อ1ผู้ใช้งานเท่านั้นนะคะถ้าเพื่อนๆมีหลายบัญชีแต่ใช้ชื่อเดียวกันในการสมัครก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกซื้อนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อจะทำการซื้อโค้ดส่วนลดของเรานั่นเองนะจำนวน20บาทนะครับก็กำลังชำระเงินประจำเดือนกรกฎาคมนะครับสังเกตตรงนี้นะให้เพื่อนๆทำการ จ่ายเงินนะครับจำนวน 1 บาทไปนะครับ เราก็จะได้รับนะครับสำหรับโค้ดส่วนลด Google Play นะครับในการเติมเกมนะ ตัวนี้นะครับมีทั้ง ROV ทุกคนมีอยู่นะ ROV Free Fire Roblox นะผมสอนเพื่อนเติมอยู่นะ เกมเศรษฐี 2 ก็สอนเพื่อนๆเติมอยู่นะ Free Fire อะไรอีกอะเยอะอยู่นะสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะสำหรับใครที่อยากให้ผมสอนเกมอะไรนะมีเกมอยู่ 5-6 เกมนี่แหละที่ผมสอนไปแล้วนะ ลองคลิกดูใต้ล่างคลิปได้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ เพื่อนๆลองไปหาดูได้สำหรับวิธีการ เติมเกมนะทุกคนสอนวิธีการเติมเกมก็ลองย้อนไปดูได้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะ อย่าลืมนะทุกคน 2 ทุ่ม 40 นาทีนะครับ เรามีกิจกรรมแจกอั่งเปาสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกนะ รอติดตามและการ 2 ทุ่ม 40 นะทุกคนรอรับได้เลยรับได้ทุกคนนะครับ รับได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ